คอซีรีส์เกาหลีในไทยนะคะ เตรียมเงินเตรียมหวีดกันได้เลยนะคะ เมื่อล่าสุดค่ะ อีเจฮุนนะคะ ต้องบอกว่าเป็นพระเอกเจ้าบทบาทสุดฮอตค่ะ แห่งซีรีส์ Signal นะคะ Taxi Driver ด้วย คือต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ เราก็จะมีข่าวกันออกมาเรื่อยๆแหละสำหรับประเด็นนี้นะคะ นอกจากนั้นอีกหนึ่งผลงานที่จีน่าชื่นชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Move to Heaven นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ก็สร้างชื่อให้กับอีเจฮุนนะคะ
ครับ
แล้วก็ My Paparotti นะคะ รวมถึงหนังเรื่อง Architect หนึ่งศูนย์หนึ่ง ส่งคลิปมาทักทายแฟนๆ ในไทยนะคะ พร้อมยืนยันด้วยตัวเองว่า ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ เจอกันตัวเป็นๆ อย่างแน่นอนนะคะ ที่งาน Lee Je Hoon on the Scene First Fan Meeting in Bangkok สองพันยี่สิบสอง โดยงานนี้นะคะกำหนดจัดที่ Central World Live ชั้น แปด ศูนย์การค้า Central World งานนี้ค่ะ อีเจฮุนนะคะบอกในคลิปด้วยว่าคิดถึงแฟนๆ ชาวไทยแบบสุดๆ ดังนั้นขอจัดงานสุด Exclusive นะคะ เพื่อพบปะแฟนๆ ชาวไทยแบบจัดเต็ม สอง วันติดเลยค่ะ การันตีว่าพิเศษสุดๆ อย่างแน่นอน แล้วก็ไม่อยากให้แฟนๆ นั้นพลาดในงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกในไทยของเขาในครั้งนี้นะคะ แฟนๆ ที่อยากเจอกับโชเฟอร์แท็กซี่หนุ่มสุดหล่อขาโหดคนนี้ รอจับจองบัตรกันได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ทางไทย Ticket Major นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลฟ์เนชั่น ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะคะ รวมถึงอัปเดตความเคลื่อนไหวงานนี้ ผ่านทางช่องทางโซเชียลนะคะของ Live Nation Tero ผู้จัดงานค่ะ
안녕하세요, 태국 팬 여러분. Hey, what's up, Bangkok? Lee Je Hoon is here. I have good news for you guys that I have planned to see you in Bangkok in June twenty twenty-two because I miss you guys so much.
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ